ว่าปลาเกือบทุกชนิดบนโลกล้วนแต่ต้องการน้ำในการใช้ชีวิตกันทั้งนั้น แต่ก็มีปลาอยู่ชนิดหนึ่งครับที่สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องมีน้ำได้นานนับปี ซึ่งมันคือปลาอะไรกันนั้น ไปดูกันเลยครับ แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าปลาที่ผมจะพูดถึงนี้มันก็คือปลาปอดนั่นเอง โดยพวกมันถูกจัดว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงณตอนนี้ เนื่องจากมันคือหนึ่งในหลักฐานสำคัญของปลาที่กำลังวิวัฒนาการ จากสัตว์น้ำเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและกลายเป็นสัตว์บกในที่สุด ซึ่งชื่อของมันก็ตรงตามตัวมันเลย เพราะปลาปอดจะมีปอดจริงๆที่ใช้สำหรับหายใจในอากาศ ซึ่งต่างจากปลาทุกชนิดที่ใช้เหงือกในการกรองออกซิเจนในน้ำเพื่อใช้ในการหายใจ โดยปลาปอดที่ยังเหลือรอดอยู่บนโลกใบนี้มีเพียงแค่ สาม ชนิดเท่านั้น คือปลาปอดของแอฟริกา อเมริกาใต้และออสเตรเลีย ซึ่งอาหารของพวกมันคือสัตว์ขนาดเล็กที่อยู่ในแหล่งน้ำ และเมื่อถึงฤดูแล้งพวกมันจะไปยังแหล่งน้ำที่ใกล้แห้งหรือดินที่ยังชื้นอยู่ เพื่อทำการขุดโพรงไว้สำหรับจำศีล ซึ่งมันจะสร้างเมือกบางๆไว้ปกคลุมร่างกายเพื่อรักษาความชื้น และลดการเผาผลาญพลังงานเพื่อให้อยู่รอดในฤดูแล้งที่กำลังมาถึง โดยยังไม่ทราบแน่ชัดว่าพวกมันสามารถอยู่รอดจากการขาดน้ำได้นานสูงสุดกี่เดือนหรือกี่ปี แต่คาดการณ์ว่าพวกมันสามารถอยู่รอดได้เป็นปีๆเลย เพราะในธรรมชาติของทวีปแอฟริกานั้นก็ไม่บ่อยนักหรอกครับที่จะมีฝนตกลงมาให้พวกมันได้รันลากับความชุ่มชื้น